บรรยากาศ ยามบ่ายๆครับ
อดุย นี่ลูกค้ามาอีกแล้ว คุณเขาขนไป3กองร้อย
บรรยากาศอยู่เถียงนาน้อย
ขนไป 3 กองร้อยมาแล้วจ้า
ด้านหลังบ้านนะครับ โดย
เอาไป
ท่าน
ไม่รู้
ลุงสมเกียรตินะครับพ่อหนึ่งครับพ่อหนุ่ยครับ สรรสร้าง เพื่อเนตต้าครับ เปลี่ยนมือแล้วครับ ด้านหลังฝนตกไป 2-3 มื้อครับน้ำก็ ขึ้นมาหน่อยนึงครับ บรรยากาศทุ่งนาครับ อยู่เถียงนาน้อยเฮาครับ พี่น้องมีโอกาสก็แวะเวียนมาเด้อนะครับ โอ้เมฆ งามๆช่วงบ่าย บรรยากาศท่าหวยออกครับ รอลุ้นกันช่วงบ่ายนี้นะครับสำหรับผู้ที่ ลงทุนไป ขอให้โชคดีโชคหมานทุกคนทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ โอ้ยผมคือ ยุ่งๆครับ นี่แหละครับบรรยากาศครับเก็บภาพมาฝาก แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ